เป็นไงบ้างคะ
อากาศเย็นอยู่นะ นี่น่าสักราวๆสัก22 ได้
ขึ้นไปข้างบนอาจจะเจอหมอกเนาะ
จะประมาณ ตอนนี้น่าจะเย็นกว่าข้างบนนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะตอนนี้เป็นเวลา
ลองดู
6:30 ละตอนแรกจะออก6 โมงนะสายไปนิดนึงแต่ก็ยังทันอยู่ครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ขึ้นมา
จากไร่กิติศักดิ์นะครับก็คือตรงบริเวณที่พักของเรานะครับก็ไม่ได้ห่างกับอุทยานแห่งชาติป่าหินงามสักเท่าไหร่นะครับขับรถประมาณ5นาทีก็ถึงแล้วครับอีกนิดเดียวเราก็ถึงหน้าอุทยานแล้วครับ
แต่ว่าข้างในรถเยอะมากเลย
มีเสียงรถเข้าไปตั้งแต่ เช้า
ใช่ไง
ฟู
วิ่งกันลืมลำลืมลำดูดิ
ฟูกลางเต็มไปหมด กลาง
แล้วคนมานอนเต็นท์อีก
ตอนแรกผมก็คิดว่าผมมาเช้านะครับมีคนมาเช้ากว่าเราอีกเยอะเลยนะครับผมออกเดินทางออกจากไร่กิติศักดิ์ในตอน 6:30 นะมาจอดรถบริเวณตรงนี้ครับก็มีรถมอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปซื้อบัตรนะครับเพื่อจะเข้าชมอุทยานแห่งชาติโดยที่เขาจะมีบัตรอย่างนี้ให้นะครับแล้วเราก็ขึ้นรถนะครับของทางอุทยานนะครับเพื่อเข้าไปท่องเที่ยวภายในครับ ในระหว่างทางที่เรานั่งรถไปชมบริเวณภายในอุทยานนะครับ ก็จะมีน้องนะครับคอยให้คำบรรยายนะว่าจุดนี้เป็นยังไงจุดนั้นเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าระหว่างทางก็จะผ่านสถานที่ต่างๆนะครับ เป็นลานหินงามบ้างลานหินหน่อบ้างนะครับ แล้วก็มีจุดต่างๆนะเขาก็จะอธิบายว่าที่นี่เป็นยังไงทำไมต้นดอกกระเจียวถึงเกิดขึ้นได้ และภูมิประเทศบริเวณนี้เป็นยังไงนะฮะแล้วก็ขับรถไปฟังไปและชมบรรยากาศข้างทางไปครับ
โอเคครับ ต่อไปจะเป็นผาสุดแผ่นดินนะ ตอนนี้เราลงรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่า ผาสุดแผ่นดินเนี่ยเขาว่าเป็นภาคทั้งหมด3ภาคด้วยกันก็คือ ภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะครับติดกัน3อำเภอ3จังหวัด3ภาคเลยเราไปดูกัน ว่าบริเวณผาตรงนี้จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ตรงจุดผาสุดแผ่นดินนะครับต้องบอกเลยว่าคนเยอะมากกว่าตรงจุดที่เป็นทุ่งดอกกระเจียวอีกนะครับ ตรงจุดนี้นะครับสามารถมองเห็นนะครับจังหวัดถึง3จังหวัดเลยก็คือจังหวัดชัยภูมิที่เรายืนอยู่นะครับจังหวัดลพบุรีและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ถือว่าเป็นวิวทิวทัศน์ที่ต้องบอกเลยว่าอลังการมากๆเลยนะแล้วก็จะมีตรงมุมหินที่ผมไปถ่ายรูปเมื่อกี้นะครับถ้าใครมีโอกาสก็ลองไปถ่ายตรงนั้นน่าเท่มากๆแต่ต้องระวังนิดนึงนะมันมีที่ยืนให้เรายืนนิดเดียวก็อย่าลงไปลึกมากนะครับอันตรายครับ
ไงคะเรากำลังจะไปไหนต่อคะ
ไปที่ที่สงบสงบครับ
<laughs> คนเยอะมากนะ
คนเยอะมาก
มีตรงนี้มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะคะ ผาก่อรักค่ะ
ลงไปไหน ตรงนี้เป็นจุดชมวิวอ่ะ เดินไปดูไหม
จะเดินดูวิวก่อนใช่ไหม
ไปดูตรงนู้นก่อนก็ได้ปะ
ไปเดี๋ยวไปดูจุดชมวิวก่อนแล้วค่อยไปเดินเส้นทางธรรมชาติตรงนี้ ดูคนรองเท้าตายหน่อยค่ะ
มาพังที่นี่คิดดู
เอาทิ้งค่ะ เก็บทิ้ง
บาร์มา ถังขยะอยู่ข้างบนแน่นอน มาพังดู
ดูสภาพ
5-6 ปีนะคู่นี้ใช้โคตรทน แล้วก็ไปเกิดแล้วเรียบร้อย
ไหนดูซากมาสิ
ดูดิมีรูด้วย ลื่นหัวแตก
ซื้ออะไรมาคะเมื่อกี้
น่าจะเป็น
เป็นเมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์อะไรสักอย่างเรายิงข้างล่าง
น่าจะต้นตะแบกมั้ง
ยิงลงไป
เอาไว้ยิงกับหนังสติ๊กยักษ์ข้างหลังเรา
ใช่
ถ้าภาษาอีสานก็เรียกว่าอะไร หนังกระติกดิ <laughs> หนังกระติกยักษ์นะคะ ระวังมันดี ไหนมันเป็นเม็ดยังไงขอดูหน่อยค่ะ
ยาก เป็นเมล็ดพันธุ์อะไรสักอย่าง
หลังจากที่เราเล่นบริเวณผาตรงนี้ไม่นานนะครับเราก็เดินทางต่อนะครับไปตรงเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาก่อรักนะครับตรงนี้ก็จะเป็นผืนป่าที่ผิดไปจากที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
ไหนเจอยังดอกกระเจียวค่ะ
เจอดอกเลยเนี่ย เจอแต่ข้างทางแบบดอกกระเจียวอนุบาลเขาบอกอย่างนั้น
ดอกเล็กไหม
กระเจียวอนุบาลไม่ใช่กระเจียวอนุบาล แต่ดีกว่าไปเดินตรงนู้นโอ้โหคนเป็นล้านเลย นี่ขนาดไม่ใช่วัน หยุดยาวนะเสาร์อาทิตย์ธรรมดานะครับ
นี่ขนาดออกมาแต่6:30นะ
โอ้โหคนเป็นล้าน
เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาก่อรักนะครับเป็นโครงการพัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เฉลิมพระเกียรตินะครับให้เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติและพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนซึ่งจะทำให้สัมผัสได้ถึงคุณค่าของธรรมชาติตลอดการเดินทางนะครับโดยมีระยะทางทั้งหมดนะครับ2 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับซึ่งหลักๆเลยเท่าที่ผมเห็นนะเขาเรียกว่าป่าเต็งรังนะครับภายในก็ยังมีกล้วยไม้ในป่าเต็งรังด้วยนะครับแต่ตอนที่ผมไปเจอนี่คือดอกมันยังไม่บานนะเส้นทางศึกษาธรรมชาติแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะซึ่งอยู่ติดกับผาสุดแผ่นดินเลยนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะใครมีโอกาสก็ลองมาเดินเล่นดูนะครับ
ไปไหนคะ
เหนื่อย ไปข้างในกันครับเมื่อกี้ก็พูดแล้วรอบนึงดอกกระเจียว ไปดู
ตามหาทุ่งดอกกระเจียวกันนะคะ
นี่ไปดูสวเต็มเลย เสียงดังมาก
ต่อไปเราก็จะเดินทางไปตามหาสิ่งที่เรารอคอยอยู่ก็คือดอกกระเจียวนะครับเราอยากเห็นดอกกระเจียวตัวเป็นๆนะว่าเป็นยังไงนะที่นี่จัดว่าเป็นสถานที่ที่มีดอกกระเจียวที่สวยที่สุดเลยนะครับซึ่งชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือสยามทิวลิปนะฮะนั่นคือชื่อภาษาอังกฤษของดอกกระเจียวนะเดินไปไม่ใกล้ไม่ไกลครับอีกนิดเดียวนะครับเราก็จะเห็นทุ่งดอกกระเจียวกับวิวที่เวิ้งว้างเห็นวิวไปถึงกังหันลมที่เราขับผ่านมาเลยครับ สำหรับดอกกระเจียวนะครับจัดเป็นพืชล้มลุกในตระกูลขิงข่านะครับมีลักษณะก้านดอกเล็กเรียวยาวกลีบดอกแข็งสีชมพูอมม่วงนะฮะในฤดูฝนนะครับช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมเนี่ยดอกกระเจียวก็จะเบ่งบานสะพรั่งเต็มพื้นที่กว่า100 ไร่นะครับณอุทยานแห่งชาติป่าหินงามซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้หาชมกันง่ายๆนะครับทุกคนมีแค่หลักๆก็แค่2อุทยานครับก็คืออุทยานแห่งชาติป่าหินงามและอุทยานแห่งชาติไทรทองนะฮะ
ไอ้ยะทำไมมีศิลปะในการถ่ายจังเลยเนี่ย
นักท่องเที่ยวหมุนอยู่นะคะจะช่วยห่อหุ้มเอาหน่อของดอกกระเจียวไม่ให้ ให้ไหลไปตามกับน้ำฝนค่ะ ใครจะลงชมลานหินหน่อบริเวณด้านหน้าไหมคะ
ตรงนี้เรียกว่าลานหินหน่อนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดการท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับลานหินหน่อเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับบริเวณนี้นะครับจะเป็นลานหินที่มีลักษณะเป็นเสาหินนะครับและกำแพงหินทรายอายุรวมแล้วเนี่ยมากกว่า100ล้านปีเลยทีเดียวนะครับโดยเป็นโครงสร้างของหินนะครับที่มีการตกตะกอนออกมานะโดยลักษณะของลานหินหน่อนะครับจะเป็นลานหินราบมีพื้นที่ราวๆ200ไร่นะครับจะมีก้อนหินเล็กใหญ่นะครับเป็นปุ่มอยู่บริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับซึ่งมีความสูงอยู่ประมาณ 1-2 เมตรนะซึ่งนับว่าสถานที่แห่งนี้นะครับมีอยู่ตั้งแต่ยุคจุลศิกเลยนะฮะ
เป็นไงบ้างคะจะไปไหนต่อคะ
ยังไม่รู้เลยครับ อะไรมออะไรหินขาวสักอย่าง
มอหินขาวเนาะป่ะลองไปดูกัน
ต่อไปนะครับสถานที่สุดท้ายนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะณอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับก็จะเป็นลานหินงามนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของอุทยานเลยนะ
เรากำลังอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานหินงามจังหวัดชัยภูมิหรือว่าอุทยานแห่งชาติ
ป่าหินงามค่ะ
ป่าหินงามน่าจะเป็นไฮไลท์นะตรงนี้จริงๆแล้วอีกจุดหนึ่งนะ
ใช่
นู่น World Cup
มีหินรูปต่างๆเลยนะคะ
เยอะแยะมากเลย
เดี๋ยวลองพาเดินชมดูเนาะ
โอเคไป
ต้องบอกเลยนะครับบริเวณนี้เนี่ยมีหินหลายๆรูปแบบนะหลายๆทรงผมบอกเลยว่าเป็นหินที่แปลกมากๆนะครับซึ่งลานหินงามนะครับเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับจากการกัดเซาะของเนื้อหินทรายในส่วนที่อ่อนกว่าส่วนอื่นออกโดยอิทธิพลของลมและฝนนะใช้เวลานานนับล้านปีจึงก่อให้เกิดโขดหินที่มีรูปลักษณะแปลกๆนะฮะแต่ก็มีความสวยงามและน่ามหัศจรรย์มากนะครับโดยอยู่ในพื้นที่ทั้งหมด20ไร่นะโดยมีชื่อเรียกตามรูปลักษณะที่แตกต่างกันออกไปอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ
ชาไทยเลเวอร์ นี่ครับ นี่ครับ อ่ะ พอแล้ว
ที่หงิกงอ เกิดจาก2ปัจจัยหลักนั่นเองค่ะ และสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากจะสมทบทุนการศึกษาให้กับยุวมัคคุเทศก์สามารถนำเงินของท่านมาใส่ที่กล่องทางด้านหน้าได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะในนามของยุวมัคคุเทศก์โรงเรียนตรีประชาพัฒนศึกษา ทางอุทยานแห่งชาติป่าหินงามและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลบ้านไร่ต้องขอขอบพระคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่าของท่านมาเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติป่าหินงามของเราขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและพบกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
กลับไปเก็บของก่อนเนาะ แล้วก็ไปหาข้าวกิน ก็อาจจะไปอุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ เราอยากรู้ว่า จะสวยเหมือนที่นี่หรือเปล่านะ
โอเคครับทุกคนเราก็เดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแล้วนะครับ แต่ตอนนี้คือปัญหาใหญ่ของเราก็คือมันร้อนมากและทุกคนดูฝนกำลังจะมานะฮะเมฆก้อนเบ้อเริ่มเลย ตอนแรกคิดว่าจะไม่โดนแล้วนะดูดิพอจะเดินทางปั๊บฝนมาเลยให้มันได้อย่างนี้สิ
หลังจากจุดนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวอีกหนึ่งอุทยานนะครับก็คืออุทยานแห่งชาติไทรทองนะแต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้อากาศร้อนแบบสุดๆไปเลยครับร้อนจนผมแบบง่วงนะก็เลยต้องแวะซื้อกาแฟกับชาวบ้านตรงบริเวณทางออกอุทยานนะฮะก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะทำให้เราสามารถเดินทางต่อได้นะครับถ้าง่วงอย่าฝืนนะครับทุกคน
ฝนมาแล้วฝนมาแล้วจะโดนหรือไม่ รอลุ้นกันครับเพื่อนๆตอนนี้ผีเสื้อเริ่มเยอะนะ
ผมว่าการท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับมันมีความแตกต่างกับการท่องเที่ยวด้วยรถยนต์นะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับการที่เราขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยซ้ายขวาที่เราหันมองเราจะมองเห็นได้360องศาเลยและความเขียวขจีลมที่สัมผัสกับใบหน้าทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับแล้ววันหนึ่งที่คุณกลับมาทำงานคุณจะโหยหาสิ่งนี้อีกถ้าคุณรู้สึกอย่างนี้นะครับแสดงว่าคุณรักในการเดินทางแบบผมนะครับ
Oh no. Oh, memories, so sweet.
Let's just find a place under the stars. No memory. Oh no. Yeah, I tried.
พักก่อนครับ ขับอยู่ง่วงนอนมาก ก็เลย มาพักศาลาริมทางนะครับ ง่วงนะง่วงไม่ฝืนดีกว่านะครับพยายามหยุดนะครับแดดมันร้อนด้วยระยะทางก็เหลือมันไม่ถึง20โลก็ถึงละแต่ก็ง่วงมากเมื่อกี้ก็เลยแบบกลัวหลับในนะครับก็เลยพักก่อน เดี๋ยวหลับตาสัก5 นาที เดี๋ยวไปลุยต่อนะครับ โอเค
กี่โลจะถึงคะ
ใกล้ถึงละไม่ไกลละ นอนแบบ
นอนพักไป
เวลาเดินทางนี่ผมค่อนข้างจะ save ตัวเองพอสมควรนะครับ ถ้ารู้สึกง่วง รู้สึกไม่ไหว เริ่มรู้สึกว่าหน้ามืดแล้วเนี่ย ผมจะจอดพักทันทีนะครับ ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆนะครับ
ต่อไปจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เพื่อไปยังอุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ เข้าสู่ถนนอะไรวะ ชื่อถนน225นะครับโอ้ดูเนินข้างหน้าสิ ดูดิหนองบัวระเหระเว แถวทุกคนอีก 4.7 กิโลเมตรนะครับจะถึงในส่วนของอุทยานแห่งชาติไทรทองนะฮะตอนนี้ก็เริ่มเข้าทางที่เป็นชนบทมีการปลูกเกษตรกรรมนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าทางสวยนะเป็นทางที่แบบเห็นการทำเกษตร2เลยก็คือมันไม่มีเสาไฟฟ้าเลยนะครับ เส้นทางที่ไม่มีเสาไฟฟ้าเป็นเส้นทางที่ผมชอบมากๆนะ มันจะได้เห็นวิวแบบเคลียร์ไปทั้งทางนะครับ แล้วก็สนุกนะครับเวลาขับขี่นะมันไม่มีอะไรรู้สึกว่าระเกะระกะนะเวลาขับขี่ นี่ครับถึงทางเข้าแล้วนะ อุทยานแห่งชาติไทรทองกรมอุทยานชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
มาถึงอุทยานแห่งชาติไทรทองผมก็ถือโอกาสนะครับสแตมป์ตราอุทยานนะครับ ค่าเข้านะครับก็คือเท่ากับที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามเลยนะครับ ก็คือผู้ใหญ่ 40 บาทนะครับ ค่ารถมอเตอร์ไซค์ 20 บาทนะครับ เข้ามาไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ทุกคนจะต้องเจอสิ่งนี้ครับ
ก็หาทางเข้าไม่ต้องข้ามไปเลย one two three ลงช้าๆโอ้มีผีเสื้อเต็มเลยดูดิ
ผมกับสายซ้อนนะครับต้องวนหาตั้งนานทางเข้านะครับอยู่ตรงไหนนะครับสรุปแล้วคือเคสบังคับครับทุกคนต้องข้ามน้ำตรงเมื่อกี้นะครับซึ่งจะเป็นทางที่น้ำตกไหลลงมานะซึ่งบริเวณนี้ครับเรียกว่าผาชมดาวทุกคนดูวิวเวิ้งว้างและสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคนอีกไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วครับเราจะถึงลานจอดรถนะครับเพื่อเข้าไปชมดอกกระเจียวผาหำหดซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งนี้ครับ
ท่วมไปก่อนกันพลาด
กลัวฝนตกเหรอคะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ข้างหลังนี้เป็นอะไรลานกลางเต็นท์เนาะ
เป็นลานกลางเต็นท์แล้วก็วิวด้านล่างนี่
วิวข้างล่างสวยเป็นวิวเมือง
สวยมากตอนแรกจะไม่มาแล้วครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับตอนแรกคิดว่ามันแบบใกล้ๆนะจากประตูเนี่ยมาไกลนะประมาณ 9-10 กิโลเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้ลุยน้ำมานะแต่ที่สำคัญเลยเมื่อกี้เราเห็นวิว แบบอลังการแบบสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะแต่ ก่อนอื่นขอเดี๋ยวพักกินข้าวก่อนนี่เป็นข้าวมื้อแรกนะใช่ไหม ข้าวมื้อแรกเลยเมื่อกี้เรากินแค่ขนมกินอะไรอย่างนี้ไปนะครับลูกชิ้นปิ้งตอนเช้าซึ่งนี่ก็เป็นเวลาเที่ยง
กินลูกชิ้นปิ้งไป
49 แล้วนะครับเดี๋ยวทานข้าวอะไรให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปเดินดูผาหำหดครับ
แล้วก็ทุ่งดอกกระเจียวเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ครับ ไปไหนคะ
นะ
ไปไหนคะ
ไปหาข้าวมันไก่เอ้ยไม่ใช่ ไป นี่ฮะ ผาหำหด
เขาบอกว่าฮอดเราเดอร์ผาหำหด
ฮอดเดอร์ ฮอดเดอร์แปลว่าอะไร
ถึงแล้วนะ
คิดถึงเหรอ อ๋อถึงแล้วนะเหรอ
ใช่
อ๋อ อ๋อฮอดแปลว่าถึงเหรอ
ใช่
คิดฮอดก็คือคิดถึงอย่างนั้นนะ
อ่า
โอเค ด้วยเทือกเขา
ข้างๆเราเป็นอะไรคะ
ด้านข้างเราที่เราเห็นวิวไกลๆนี่คือจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะฮะ ก็คือดินแดนก็คือภาคเหนือตอนล่างนั่นเองนะที่เราเพิ่งไปเที่ยวมา ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่ประทับใจนะครับไปตอนคนน้อยมากเลยนะตอนไปทับเบิกนะ
ใช่ ขึ้นภูทับเบิกแบบไม่มีคนเลย
แล้วก็ไป
ส่วนตัวนะครับผมชอบวิวอลังการแบบนี้นะ การขึ้นมาอยู่ที่สูงและเห็นวิวไปไกลๆนะ ผมเนี่ยส่วนตัวคือชอบแบบนี้จริงๆนะ การที่ได้มาเห็นอะไรแบบนี้ทำให้ผมตื่นเต้นมากนะครับ และพยายามที่อยากจะหาวิวอย่างเงี้ยจากหลายๆสถานที่นะ ค่อนข้างจะรู้ตัวเองนะครับว่าเป็นคนชอบภูเขานั่นเองนะ เดี๋ยวไปดูผาหำหดกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่ตรงทางเข้าผาหำหดแต่ฝนตกแล้วตอนนี้ทำไงดี
<laughs>
มืดตึ๊บทุกคนดูมันไล่มาแล้วเนี่ยตอนนี้นะฮะ
น่าจะเปียก
ส่วนผาหดเดินไปข้างหน้าอีกนิดนึงเดี๋ยวไปดูนะครับ
โอเค
โอ้ยมาตกอะไรตอนนี้
ผาหำหดนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของสถานที่แห่งนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะมาดูดอกกระเจียวนะ ดอกกระเจียวมันอาจจะบานเป็นช่วงๆเป็นเทศกาลแต่ผาหำหดเนี่ยคือคุณมาทุกช่วงเวลาคุณก็จะเจอมันนะครับ ค่อนข้างจะอันตรายนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆต้องใช้ความระมัดระวังนะถ้าไปยืนนะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ใต้ต้นไม้ครับ แล้วก็ต้นไม้ที่บังฝนไม่ได้ด้วยตอนนี้ฝนตกหนักมาก ผมอาจจะพาทุกคนไปดูได้แค่ทุ่ง3นะ เพราะว่าทุ่ง1ทุ่ง2มันอยู่ไกลมากนะครับ ตรงนี้ก็ถึงละทุ่ง3ไปเดี๋ยวไปดูแป๊บเดียวฝนตกหนักเลย
เป็นไงบ้างคะ
เปียกดีครับ
กลับมาที่เดิม
ไม่ได้ไปตกหนักมากเปียกหมดอะเสื้อ เปียกทุกอย่างนะ ก็เลยเดินกลับมาก่อน อาจจะได้ไปแค่ทุ่งไหนจะไปทุ่งไหน
ใกล้ๆแหละ เดี๋ยวดูก่อนให้มันหยุดก่อน
ทุ่ง 3 ใจอยากไป1เขาโล 2โล
ไม่ได้อยากไปหนึ่งหรอก
เคยเห็นแล้วไง
ไม่เคยเห็น
หมายถึงว่าเคยเห็นดอกกระเจียวแล้วจะเข้าไปลึกทำไม จริงๆมันต้องมาอะไรที่ยังไม่เคยเห็นก็คือผาหำหดอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เดี๋ยวลองดูฝนหยุดก่อน งอแงแล้ว มันเปียกไงมันเปียกมันไม่สนุกอะของเต็มทันทีฝนตกไล่คนนั้นไปอยู่นู่น
ออกมาอีกครั้งพร้อม เสื้อกันฝน
ฮะ ต้องมาไง ใส่ซ้อนไม่งอแวจะมาให้ได้
สามมาถึงแล้ว
นี่จะบ่าย 2แล้ว
ไปดูพอใส่เสื้อกันฝนปุ๊บก็คือฝนหยุดเลย
นิสัยไม่ดีของผมอย่างหนึ่งนะครับก็คือมาแล้วบางทีก็ไปไม่สุดนะก็มีสายซ้อนนี่แหละครับที่คอยกระตุ้นผมอยู่เสมอนะว่าไปเถอะไปให้ถึงไปให้เห็นนะอย่างเรื่องถ่ายรูปก็เหมือนกันถ่ายก่อนถ่ายแป๊บหนึ่งเขาจะพยายามย้ำคิดย้ำทำครับให้ผมได้รูปสวยๆให้ได้นะก็ต้องขอบคุณสายซ้อนนะครับที่ทำให้เราได้เดินไปถึงทุ่งที่2นะฮะ
เมื่อกี้มีคนเขาบอกแล้วว่าที่นู่นสวยกว่าแต่ก็ยังจะไป
ป่าหินงามสวยกว่าใช่ไหม
ป่างามสวยกว่า นี่ก็ยังจะไม่มีอะไรที่ไหนที่นี่ก็ต้องมาผาหำโหดไม่ได้มาดูดอกกระเจียว
<laughs> นิดนึง
มาดูวิว ตั้งโลหนึ่งเดินเข้าไปแล้วตัวนี้ต้องขับรถกลับบ้านอีกนะ4 กับ 400 โล
เราจะลองไปทุ่งสี่ดูนะคะ หรือไปทุ่งสอง
ไม่รู้ พูดถึงก็ดูเดินลงแบบ
ทุ่งสองดีกว่าปะ ดูทางดูไม่น่ากลัว
นี่แหละครับความงอแงไม่เลิกครับผมนี่อาจจะกังวลมากเกินไปนะก็คือแบบฝนตกเดี๋ยวแบบกลัวเหนื่อยกลัวอะไรอย่างนี้นะครับเพราะระยะทางที่ต้องเข้าไปถึง1กิโลเลยแต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือแบบสุดยอดครับแต่ฝนก็โหมกระหน่ำเหมือนกันนะแต่ก็คุ้มค่าครับที่เราเดินเข้ามาครับ
ดูดอกกระเจียวดิ ดูดอกกระเจียว อาจจะเก็บภาพให้ได้ไม่หมดเนาะฝนมันตกหนักมาก
ใช่ใช่
แต่สวยนะ
สวยดี นี่ก็เป็นบรรยากาศของบริเวณทุ่งที่ 2นะครับ
ทุ่งที่สอง
ก็เดินออกมาจากปากซอยประมาณสักโลกว่าๆโลนิดๆนะครับ ก็ถ้าเทียบกับทุ่งที่4เมื่อกี้คือเอ้ยที่3เมื่อกี้อันนี้สวยกว่าเยอะ
ที่ โอเค
นะครับ ก็ถามว่าสวยไหมมันก็สวย แต่ก็
เดินไกลหน่อย
สวยคนละแบบกัน สวยคนละแบบกับที่เราไปที่แรกก็คืออุทยานผาหินงามนะครับ ก็ สวยครับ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 แต่ฝนตกหนักมากอาจจะเก็บรูปได้นิดเดียวนะโอเคข้างบนนี้ยังมีผาอยู่นิดนึงเดี๋ยวเราเดินไปดูหน่อยว่าตรงผานั้นเป็นอะไรนะไป
ตรงข้ามกับทุ่งที่2นะครับของทุ่งดอกกระเจียวนะก็จะเป็นผาเพลินใจนะครับซึ่งตอนที่เราไปยืนก็คือฝนยังโหมกระหน่ำแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวิวทิวทัศน์สวยมากๆครับทุกคนข้างล่างก็จะเป็นชุมชนนะผมชอบมากๆเลยครับสำหรับวิวแบบนี้ครับ
ก็ปลูกคนสวนประจำกลับได้แล้ว
ครับนั่นแหละคงจะไม่เดินไป หนึ่งแล้วถ้าทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งนี่ก็
เขาว่าสวยที่สุด ทุ่งนั้น
1,100
เมตร
เมตรโลกว่า ซึ่งเราต้อง save แรงไว้
ขับรถกลับบ้านนะ
ขับรถกลับบ้านด้วย เราได้เห็นแบบทั้งแบบชิดๆคือ ถือว่า complete แล้วเรื่องของการดู ด้วยนะ
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวนะครับ ในช่วงหน้าของมันนะทริปนี้ ปีหน้าผมอาจจะกลับมาอีกครั้งก็ได้ อาจจะกลับมาพร้อมบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นหมอกเป็นอะไรหรืออาจจะมาแคมปิ้ง แทนนะครับ แต่รอบนี้ผมว่าถือว่า complete ละในการได้มาดูดอกกระเจียวแบบบานเต็มที่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่รถนะ เดี๋ยวต้องกลับแล้วจะบ่าย 3แล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมงบ่าย 3ต้อง save แรงด้วยเพราะว่าเราจะเดินทางกลับกรุงเทพเลยนะ ไม่ได้นอนที่นี่นะพรุ่งนี้ทำงานกันต่อ โอเคครับไป เดินต่อ
สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel NoPlan Biker เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ทุกคนนะออกมาท่องเที่ยวแบบผมกันนะครับขอจบด้วยบรรยากาศของฝนพรำและบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติไทรทองครับและเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ